มาเช็คเลนส์ก่อนที่จะส่งกลับนะครับ เป็นเลนส์ Nikon นะครับ auto focus ประเภทซูมชักนะครับ ระยะ สามสิบห้า เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับ เดิมเลนส์ค่อนข้างที่จะมัวมากนะครับ มีไอน้ำทุกชิ้นและชิ้นกลางคล้ายๆกับมีรอยแตกนะครับ แต่เช็คแล้วก็น่าจะเป็นรอยแตกจริงๆนะครับ ตรงกลาง แล้วมันไม่สามารถที่จะถอดล้างได้นะครับ ชิ้นนี้มันจะเป็นชิ้นประกบ ต้องใช้วิธีเปลี่ยนอย่างเดียวนะครับ แจ้งกับเจ้าของไปแล้ว ลองถ่ายดูแล้วมีผลต่อภาพที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ค่อนข้างที่จะโฟกัสไม่ค่อยเข้านะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะฟุ้ง เนื่องจาก multicoat ชุดกลางนะครับ มันเสียไป วิธีแก้ไขก็คือลบ f stop นะครับ หรือ อี วี ประมาณลบสองนะครับ แล้วก็ใช้ f ประมาณ เอฟ สี่ ขึ้นไปก็พอใช้งานได้นะครับ แต่อาจจะไม่คมชัดมากนะครับ ภาพอาจจะออกนวลๆนิดนึง แต่ถ้าเราปรับชดเชยแสงช่วยก็จะช่วยในเรื่องของความลดความฟุ้งของภาพได้พอสมควรนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาเช็คกับกล้องดิจิตอลนะครับสามารถล็อกได้แล้วก็ปลดล็อกได้นะครับ เดี๋ยวจะมาลองเช็คภาพคร่าวๆนะครับ ยังสามารถ auto focus ได้ปกตินะครับ ปรับ F ได้ ผมลองให้ถ่าย ไม่แน่ใจมันโฟกัสอะไรนะครับ เดี๋ยวลองปรับ F เป็น ยี่สิบสอง แล้วกัน ยังปรับตามปกตินะครับ แต่ผมจะลองปรับเป็น manual ก่อน ปรับตามนะครับ ส่วนภาพที่ได้เดี๋ยวผมจะลองถ่ายดูนะครับ ลบแสงไปสอง stop ที่ เอฟ สองจุดแปด นะครับ ลืมกด auto focus ระยะมันจะไกลนิดนึงนะครับ ผมอาจจะให้ดูตอนที่ถ่ายไม่ได้ ภาพถ้าลดแสงช่วยได้อยู่นะครับ ใน เอฟ สองจุดแปด แต่จะไม่ได้คมชัดมากนะครับ ก็พอช่วยได้ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเพิ่มเป็น เอฟ สี่ ขึ้นไป ผมจะใช้ประมาณ ห้าจุดหก นะครับ ภาพจะคมชัดมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าไม่ชดเชยแสงช่วยเลย ค่อนข้างที่จะฟุ้งนะครับ แนะนำให้ใช้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวนี้ อื่นๆก็ใช้ได้ปกตินะครับ ทดสอบให้เบื้องต้นแล้ว กระเดื่องปรับ F ที่ใช้กับกล้องดิจิตอลใช้ได้ปกติ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช้กับกล้องดิจิตอลหรือฟิล์มนะครับ ก็ใช้ได้ปกติ ตรงนี้เดิมมันแตกนะครับ พอผมถอดออกมาล้างแล้ว ผมก็เลยสร้างงานขึ้นให้ใหม่นะครับ รู้สึกพูดไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ในช่วงนี้ไม่ค่อยได้พูด ประมาณนี้นะครับ